สวัสดีครับ สวัสดีครับส่องซ้ายไปเล่เนาะ มื่อนี้ ไอ้ซ้ายไปเล่นน้ำครับเดี๋ยวเบิ่งกันเบิ่งเมนูกัน
อัน
ได้ยัง
นม กับลิ้น นมกับลิ้น
ใช่ยังเนี่ยเดี๋ยว
ใส่แต่ น้ำปลาเล็กน้อยผงชูรสกับรสดีครับ
แซ่บ เอามาแหวงหน่อยเนาะ
ไว้ เฮ็ดเจียวงานครับ
จะดังไฟกันมีไอ้ซ้ายมาเล่นน้ำครับ เฮ็ดช่อง YouTube กันครับช่องไรไอ้
สวัสดีครับ ไอ้หยงคนบ้านๆครับเพิ่งฮัดเล่นฮัดเทศครับ
นี่ ไอ้ไส้นุกเกอร์เนาะจะฝากช่องนะเพื่อนเด้อ
เป็นหน้าของนุกเกอร์
นี่ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ไอ้โยงคนบ้านๆมาดิ
ครับผม
นี่โอเคครับ
ฝากเด้อครับเด้อ
นี่
ช่องน้อยๆเพิ่งหัดเล่นหัดทำ
เรื่อยๆไปเรื่อยๆครับ เมนูเพิ่นเอาเสื้อ นมมาสู้กินครับ
นมกับลิ้น
เหรียญน้ำ
แนวแซ่บเลยนี่
เนี่ย แล้วดังไฟกัน
หน่อยลงไปให้มันหลีอยู่
มัน
นี่ครับ
นี่มันก็ได้แล้ว
มัน
นมครับ ตอนเมาๆเลย ย่างนม แซ่บๆ
มันก็เลยเออมันก็เลยมันได้ว่าเจมมันเลยอยู่บ้านเขาอยู่มาเจซ้ำ
ทีมจังหวัดได้ละทีมจังหวัดเขาได้ละ
โอ้มันสุดยอด
ผู้สู่กระเตยเอาไปจากบ่ เตะไม่ทัก
เออ
เอ๊ะนี่เนี่ย
นั่นแหละคือไอ้คิมหวานนี่บ่สู่โลกเตะ
มาเตะตะกร้ออยู่นี่บ่
โอ้ขำบ่ได้
ว้าวเจียนมันเป็นตอนนี้มันไปเตะมันไปเตะมันกิน รับประเทศเนาะ มึงเสือบกินเขาได้บ่มึงสามคนกับสามโลด เดี๋ยวเสือบไปเขาก็เตะไว้ไงล็อกเอาล็อกเอานี่ง่ายเสือบกินเขาได้บ่ เดี๋ยวมันเหอะ แต่บ่เนี่ยบักลาบบักแจ็ค แต่บักเออโจอี้น่าจะได้อยู่ครับโจอี้เสือบโจอี้เสือบหมดอยู่
เคยเป็นแล้ว
อันใจแห้งครับ
อ๋อ
ลูก
แล้วแบบก็โตสามเทพว่ะมันตัวควานแจ้งไปโดดพร้อมแล้วตื้อตึก
อีเลีย ไอตัวสามไส้ไล่ว่าตัวไอไปเละตัวสามไส้แทงไป
บ่ชิงเลย
ไอ้เหี้ยแทงไปปุ๊บบักใดแทงมันแม่นไปแทงตัวนั้นคันบ่ลึงอีหลีแทงมาลง
อู้มันมีกะลีไว้ปี
<laughs> เป่าลงก็ลงแล้ว
บัวบัวบัว
ใส่ธรรมศาสตร์ซอยผมเนาะ
คืออยู่ไกลบ่ได้มาวันเที่ยงเลยถามอยู่ไกลได้ขาดที่
บอ เนี่ย
เอามากับเกียมกันได้
กินผู้เดียวรู้ว่า ว่ามันจะอิ่ม
จะได้แต่ไหนน้องนกเนาะ
เป็นไงนะทำทำ
เพื่อสนุกแม่
เดี๋ยวกิน
กอบหน่อยแม่
กบหน่อยเลย
ไปเขาไปถามไหม
เอาครัวเอาครัวเอาครัว
อยู่บ้านเลย
ไม่เห็นแม่
เพื่อ
ปึ๊บ
เขา
เช่
รู้ว่ารู้ว่า เพื่อนเพื่อนมาคืนอยู่ ตัวมันคือ
เป็นทีมงานเลย
อืม
โอ้บ่ได้เฮ็ดคลิป
เอาไป
ลูกเฮ็ดอยู่แต่
ทดสอบไปเพียงใด
โอ้คือแสบได้
ปาด
เอาไปเอาไป
เกลือวันนี้
มึงไปบัง มึงก็เซียนนึกหน่อยนะไปก็ได้
เพียงใด
เดี๋ยวก่อนนะ
เออดีเว้ย
ต้องขอพูดได้เป็นเด้มือนี่ ชอบยังก็ได้
ไอ้หยงคนบ้านๆครับ
เนี่ย
ทางเขาสาม
เด็กไหมครับ เด็กไหม
มาฝากช่องด้วยมัน นี่ครับ ฝากกดติดตามเพิ่นนะครับ แฟนมันแท้ไปแน่นอนอยากบอกอยู่ <laughs> เพียงใด
ขอกินแต่ต้มเบื้องเป็นแหละ
แซ่บครับแซ่บ ด้วยกันเลย กลมกล่อมดี
นมสาวว่ะ
พอเวลามา
มันหมูเนี่ยหรอมัน
พักดีๆกับมาตัวนี้เฮ้ยลืมพาเลย
พอเวลามาอยู่
มัวกันมา
เพลงไหนกับมือนี่เอียงผ้ามาว่าก่อนจ้ะ
กินหอดเป็นเสือผม
บ่ ต้องตั้งไว้ซะแล้วงั้น
บ่บ่อย่าไปตั้ง
กูแบกก็แล้ว
มามากินมากิน ย่างอีกก็ได้ครับ
ก่อนยังไง
ทาง
อ่ะเริ่มไม่เบิด ขอเบิดครับ มาจะจวดกันครับ เมา
เนี่ย
เอาน้ำมากันนะ
โอ้ยตาควายแทนเลยว่าดอกนี่
ลืมเลย
โคตรเมาเลย เก็บเหงื่อเลย เอา
ไปโตครับบัง
บ่เคยย่านดอก
ก็น่าไปบ่
เรายาปลาปิ้งสู่ตายแล้วแฮม
ไป
กับแก้มบ่
กับแก้มเลยอยู่ บ่สูงไหม
ใจเย็นต้องเดิน เฮ็ดงานกันยังไปทางไหนกันหรอ
ทำการแสดงอยู่
ไปก็
เอาใบตองกล้วยเนี่ยบ่ใช่น้ำเสียมเสียบ
ตัวมันในการนี้ครับ
บรรยากาศ
แม่นอยู่บ่
อยู่ทาครับ
แซ่บ อันนี้คือสายเปย์สายสายเปย์สายเปย์เล่
สายเปย์สายใจ
ไปใช้เกียร์หรอกนี่เนี่ย
ฝากช่องนะครับผมนี่ติดตามลูกเกิดติดตามหน้าผมเนี่ย ยงคนบ้านๆครับผม ติดตามมันเนี่ย
เมื่อได้ลงคลิปไปหรออ่ะ
ไอ้หน้าคนลงดู <laughs> ผมมาลง แต่ว่าหน้าคนลงดู
ฝากไว้เด้อครับเด้อช่องไอหยงคนบ้านๆครับ
บุญที่เรียนปี
เป็นเด็กใหม่เด็กใหม่ เพิ่ง
บ่อยู่บ่ลงเลย
เอฟซีขอไปหาหรอก
ก็มากินข้าวครับกับไอ้สายเปเล่กับไอ้แฮมเบอร์บอลแล้วลูกเกิดชาแนล
ถ้ากินดีนะ
ทักอินดี้ผู้หนึง
โอ้ย
โอ้ย
สายเงินก่อนทั้งเบิดเลย
ซึ่งเลยไปบอกคุณแม่ครับนี่น้ำตาพานไว้เนาะ
เงินก่อน
น้ำตาพันน้อยใช่ยัง
น้ำตาคอเบ้าเนี่ยซึ่งแล้วน้ำตาผมด้วยนะภาษาบ้านเราภาษากลางๆเขาเอิ้นน้ำตาคอเบ้า อีเรียกเขาเบิ้งกันให้กูกัน
มันถือทางมันพาเบิ่งกูเกิลกันทางอื่นกูบ่เบิ่ง
เอาอาจารย์กูเล่นมา
อันนี้คือใส่กรอกครับผม กินด้วยบ่
อืม
ถึงแล้ว
สู่ยังเดี๋ยวฮะบ่ต้อง
ให้ไปได้ไปน้ำเขาบ่นี่
บ่
ถ่ายคลิปอยู่นี่
อืม
เอาวันปิดคลิปไปแล้วของยาง
บ่
ที่ว่าได้สองคลิป
เลย ให้กันเลย
เอาเน่าเนี่ยมันตัวไหนเนี่ย
ตอนสดไต้แบบทับพี่อ่ะสด เขาติดตามอยู่ผู้หนึง
โอ้ยผมมีคนยา
สู้ตายสู้ตาย
ผมมีคนยาสูบยาฉีด
แฮม
ไปวะนะ ไปมาไป
งูเจ้าถือนี่
กินมันโเจ้าบักแฮมนี่เขา
ไอ้เรื่องบุหรี่มาขวางมันนะว่ะนี่ก็ชิวธรรมดาสด
เรียกความเลย
ขวาแล้วทุกมื้อนี้มันต้องมาพึ่งบารมีอ้ายเพิ่นนั่นน่ะทุกมื้อ
ว่ากันจะแบ่งเหรอเด้อ
โอ้เมื่อวานข่อยเคยแบ่งเอาบ่เคยแบ่งจักเที่ย
เฮ้ยเฮ้ย
บ่มีหรอก เจ้าเว้าดูถูกข่อยเบิ่งเกินไปแล้ว
อืม
บ่เคยแบ่ง
โทรศัพท์ไหม
มึงมันจะหู
สำลักเขาได้น่ะแบ่งนะ
มันจะหูป่ะ
บ่รักไว้เกินเบ้ย
โทรศัพท์ไหม
เนี่ยเดี๋ยวนะจักบาทนะเอาจักบาทนะ เร็วเร็ว
ค่าตัวบ่ถึง
เอาเดี๋ยวบาทมาขวาทัดเดียวเนี่ยเนี่ยนะ
ไปส่งอยู่รถกับว่า
เร็วเร็ว
บ่ว่าค่าตัวบ่ถึงเลย
โอ้
หัวกันเอง
เดี๋ยวว่าจูบกูเนี่ยของ
ขอจักดอกนี่นะเนี่ย
ดึงกระแสได้มากมายเลยล่ะ
ยังมากไหมเหรอ
น่าเจ้าสูบยาสามสี่เดือนแล้วน่าสูบ
ต้องดูเขาเขา
ไปไหนวะ ไปไปเรียกไปคนเดียว
ไปไปพ่อบ่
ไปว่าคนเด้อ
ไปเบิ้ลน่ะ
ต้องไปร้อนอะไรนี่อ่ะ
อ้าวมึงยังนอนอยู่มึงก็นอน
เอาเจ้าไปไปด่วนมันลง
ว่าที่ได้ดวดน้ำมันหรอก
นี่หน้าอัพร้านดีขากันแล้ว
นี่ลูก
หน้าอัพร้านดีแห้ง
ดวดสองคนแค่เดียว
ไอ้เแจ้งดีเลยหลง
งานบ่สวยอยู่นี่แล้ว เบิ่งกับหู นั่นบ่ได้
เอามีผู้กวนแท่งดีอยู่กูเลย
แทงเคยแทงแต่เก่า
มีผู้กวนเลย
ยามมาบ่เลย
แต่บอกอยู่ <laughs> เสียเบิ้ลน่ะ
แต่มันก็น่าว่าซะ
หลายวัน
เราอยู่ย้อนใช้เรียกเกินได้ไปแล้วเด้อ
อืม มาแซ่บมั้ย ก็เป็นไหนวะ
กินข้าวแซ่บอยู่นี่นี่ หาหมอปะ
พ่อไปแต่โดนนะ
หมอครับกินข้าวแซ่บอ่ะ
อืม
เอาไว้บ่
เก็บล่ะ
นายจบยิ้มเนี่ย
หยังลูกหยัง
เติมน้ำ
สูยังเดี๋ยวมึง เอามันจะซ่องเลยหล่นจ้ะ เห็นปะ
นี่มันจะโดดเลย
บ่ เยอะ คิดได้ไงเนาะ จะจบบริบทเนาะงานนี่ จะเสียบพวกเราครับ ขอซะละ เอาอีกเลย อืม
เดี๋ยว
อืมตั้งชุน
อิ่มเดี๋ยวไปครบไว้จะเรียบเลย
อ่ะ ไอ้กับฝากก็เลยก็แจ้งครับ เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายแล้วไปแล้ว See you.